สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเด็กส่งของ วันนี้เราออกมาส่งของกันอีกครั้งแล้วนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากร้านเรามาก อยู่แถวแถวคลอง 12 นั่นเองนะคะ และทุกคนเชื่อไหมคะว่าห้องนี้นะ เป็นห้อง master room ที่มีเซ็ต home theater ขนาด2เมตร40 อยู่ในนั้นด้วย จะเป็นรุ่นไหนใช่รุ่นที่ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่า ไปกันค่ะ และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับห้องนี้คือเรียกได้ว่าลูกค้าสักหนึ่งห้องแหละ แต่ครบทั้งหมดตรงนี้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้อันนี้คือน้องชาลอตใครที่ยังไม่เคยดูไลฟ์สดแล้วเราจะเห็นในคลิปนี้เป็นครั้งแรก เป็นตู้ชาลอต6บานเปิดเนาะแล้วก็ฟังก์ชันข้างในก็จะมีทั้งแขวนยาวมีลิ้นชักมีชั้นวางของให้เรียบร้อยเลย ส่วนตัวนี้โต๊ะเครื่องแป้งพร้อมไฟในตัว อย่างที่มะนาวบอกว่าตัวนี้มะนาวชอบตรงที่ว่ามันมีชั้นเก็บของแบบซ่อนอยู่ข้างในตรงนี้มีไฟให้ลิ้นชักเปิดเก็บของได้สตูลตัวนี้ก็เปิดเก็บของได้เหมือนกัน อีก 2 ชิ้นจะอยู่แถบบริเวณห้องนี้ค่ะนี่ เตียงอันนี้น้องมาเชลนะมาพร้อมหมอน 2 ใบแบบนี้ไซส์6ฟุตฐานเตียงเราจะเต็มแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเรื่องเสียงเตียงเตียงเอียดอาร์ตเลือกเตียงประเภทนี้ได้ แล้วก็สิ่งสุดท้ายของห้องนี้นั่นก็คือโชว์ทีวีรุ่นใหม่ล่าสุดของเราค่ะ อันนี้น้อง2เมตร40 ตัวนี้ราคาดีมาก 16,900 เท่านั้น ทั้งหมดตรงนี้คือได้ option ตามนี้เลยว่าจะเป็นสวิตช์ไฟปลั๊กไฟต่างๆเนาะพร้อมลิ้นชักด้านล่างเปิดเก็บของได้หมด ติดทีวีจริงๆเนี่ย 75 นิ้วก็เอาอยู่เหมือนกันสำหรับรุ่นนี้ถือว่าห้องนี้แต่งเป็นโทนเทาดำนะคะทุกคน เตียงสีเทาโชว์ทีวีสีดำหรือแม้กระทั่งตู้เสื้อผ้าต่างๆ ก็ถือว่าเป็นการแต่งห้องที่ลงตัวมากๆ ใครที่กังวลแล้วก็กลัวว่าจะแต่งห้องแบบโทนมืดโทนดำห้องจะดูเล็กดูแคบลงไหม เอาจริงๆ ถ้า based on ห้องเราเป็นผนังขาว พื้นสีอ่อนเนี่ยสามารถแต่งโทนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเซต master room สุดอลังการ แล้วก็ราคาบ้านหลังนี้ทั้งหมดนะคะสนนรวมอยู่ที่ประมาณ 66,000 บาท ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็ติดตามกันว่าครั้งหน้าเราจะไปบ้านใครใช่บ้านคุณหรือเปล่าเราจะอยากชมไปค่ะทุกคนขึ้นรถกลับร้านกันตามมาค่ะ คันนี้แหละ อุ้ยเหรอหน้าแตกเลย
Hardest thing to do. Did it all for you. Hardest thing to do. Did it all for you. Hardest thing to do. Did it all for you. Yellow seems like we're back unstoppable. I go red and you go left before it turns to red. It's true.